ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะหากท่านเป็นแฟนรายการเราคงจะทราบว่ารายการนี้พยายามคัดสรรนะคะบุคคลที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการจากหลากหลายสาขาวิชาชีพหลากหลายองค์กรแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทุกท่านที่มาพูดในรายการนี้เป็นคนดีมีคุณธรรมเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและส่วนรวมค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญเราเป็นนายแพทย์ค่ะแล้วท่านทำอะไรเป็นหมอแล้วทำอะไรให้กับสังคมบ้างเดี๋ยวไปคุยกันแล้วก็มาตามดูนะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับนายแพทย์พูลชัยจิตอนันต์วิทยาค่ะผู้ก่อตั้งวิสาหกิจสุขภาพชุมชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ รู้สึกเป็นเรื่องใหม่นะคะไม่ค่อยได้ยินวิสาหกิจสุขภาพชุมชน แล้วคุณหมอ มาทำมันโยงยังไงคะมันมีประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปยังไงคะเนี่ย
ผมเอง
ค่ะ
เป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ
อ๋อค่ะเป็นคุณหมอโรคหัวใจค่ะ
นะครับ เป็นลูกศิษย์ของท่านองคมนตรีท่านเกษมวัฒนชัย
อ๋อค่ะค่ะค่ะอ๋อค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ได้รับการสั่งสอนในเรื่องการ ทำเพื่อสังคม
ทำงานสังคมและส่วนรวม
ตั้งแต่ตอนยังเรียนแพทย์อยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
อยู่กับท่านอาจารย์เกษมนะครับ
ค่ะค่ะ
ต่อมาก็มาก่อตั้งโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค
อ๋อเป็นผู้ก่อตั้ง30 บาทรักษาทุกโรคโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่ผมใส่ใจมากๆก็คือ เรื่องงานป้องกันโรค
ค่ะ
เพราะโรคหัวใจเนี่ยเรารู้ว่าเกิดจากการใช้ชีวิต
ค่ะ
มันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้า ท่านอาจารย์ไป งาน
ค่ะ
ขาวดำก็จะพบว่าครึ่งหนึ่งตายจากมะเร็งครึ่งหนึ่งตายจากไม่โรคสมองก็โรคหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคนเหล่านี้กินดีอยู่ดีนะครับ
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นมะเร็งอะ
อาใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ซึ่ง ผลการวิจัยออกมานะครับว่าสภาพแวดล้อมของการทำงานในที่ทำงานและชีวิตที่เร่งรีบการนอนน้อย
ค่ะ อืม
พวกนี้ทำให้ เส้นสาย DNA มันแตกหักแล้วก็เกิดเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้น
ค่ะ
ดังนั้น หลังจากที่ผมทำเรื่อง 30 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เบรกออกมาช่วงหนึ่งแล้วก็มาตั้งวิสาหกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า social enterprise ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีมานานละแต่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นของใหม่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
และจริงๆแล้วเพิ่งจะมีพระราชบัญญัติเมื่อ ปีพุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นความก้าวหน้าของประเทศไทยที่มีพระราชบัญญัติส่งเสริม
อืมค่ะ
Social Enterprise
ค่ะ
เนื่องจากว่า เมื่อผมทำงาน โดยไม่หวังผลกำไร
ค่ะ
คือไม่ปันผลกำไรให้ผู้ถือหุ้น
อืม
รัฐบาลถือว่าผมทำงานแทนรัฐบาล
ค่ะ
ในด้านสังคมสงเคราะห์ในการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
เขาก็เลยไม่เก็บภาษีนิติบุคคลผม
ค่ะ
แล้วเขายังบอกอีกว่าถ้าบริษัทใหญ่ๆ หรือคนตัวเล็กตัวน้อยแทนที่จะไปทำบุญที่วัดเนี่ย
อืม
โดเนทมาให้เราเพื่อไปช่วยคนด้อยโอกาส
ค่ะ
อย่างคนมีความรู้
ค่ะ
อย่างมีคนมีองค์กร
ค่ะ ค่ะ
คุณก็หักภาษีได้เพราะสมัยก่อนต้องไปกรอกแบบฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยสรรพากรทันสมัยฮะเขาให้หมายเลขเขาเรียกว่า e-donation มา
ใช่ค่ะค่ะ
อยู่ในพร้อมเพย์อยู่ในกระเป๋าตังค์นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะบริจาคให้เรานะกดจึ้งปุ๊บ เดี๋ยวมันไปบันทึกแล้วก็ไปหักภาษีปลายปีและนี่คือ
ค่ะ
ภาพลักษณ์ใหม่ของงานสังคมสงเคราะห์ของประเทศไทยก็คือว่า
ค่ะ
หาคนที่เป็นมืออาชีพ
ค่ะ
สามารถดึงทุนจากสังคมโดยรอบ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานแบบมืออาชีพ และเลือกเอาปัญหาสังคมใหญ่ๆ มาทำอย่างปัญหาที่ผมเลือกก็คือ
อืม
ปัญหาของคนด้อยโอกาสเขตเมือง
ค่ะ
คนที่วันทั้งวันต้องทำแต่งาน ไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่มีเวลาที่จะ
ค่ะ
หาอาหารที่ดีให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายร่างกายตัวเอง เหล่านี้
เป็นออฟฟิศซินโดรม
ผม ใช่
ค่ะ
แล้วผมก็เลยไป สอนผู้ต้องโทษหญิงในเรือนจำซึ่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีผู้ต้องโทษหญิงเป็นอันดับ2ของโลก
ค่ะ
สมเด็จพระองค์ภาพระเจ้าลูกยาเธอ ท่านก็ได้ทำโครงการ กฎหมายนานาชาติที่เรียกว่า Bangkok Rules
ค่ะ
แล้วผมก็เข้าไปสร้างตัวอย่างให้เห็นว่า มีอาชีพอะไรไหมที่เอาผู้ต้องโทษหญิงออกมา แล้วทำให้คุณหญิงท่านผู้ว่า ผู้จัดการบริษัท ได้รับบริการเสร็จแล้วยกมือไหว้แล้วควักทิปให้ด้วย
อืมค่ะ
แล้วไม่ใช่มาครั้งเดียวมาแล้วมาอีก
ค่ะ
นะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า งานที่มีคุณค่า
ค่ะ
เปลี่ยนจากคนที่มาจาก
ถูกรังเกียจถูกรังเกียจจากสังคม
สภาพ ใช่มีแต่เสียงด่าทอในครอบครัว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาโอ้โหมีคนต้อนรับเขาอย่างดี เพราะ เขาเห็นชื่อเสียงขององค์กรของเรา
ค่ะ
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่มาใช้คนต่างชาติมาใช้ แล้วทุกคนก็ ขอบคุณเขา ให้แสดงความยินนับถือโดยการให้ทิปกับเขา
อืม
แล้ว เวลาเขาส่งข้อความเหล่านี้กลับไปให้ครอบครัว กลับไปให้เพื่อนที่เคยต้องโทษ
ค่ะ
กลับไปให้ผู้คุมเนี่ยทุกคนจะแปลกใจว่า สังคมไทยให้โอกาสผู้คนพวกนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แต่ในภาพจริงๆ เมื่อเราทำงานวิจัยกับสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย มันขึ้นอยู่กับองค์กรที่เขาไปทำ
ค่ะ
อย่างของเราเนี่ยสามารถแสดงคุณค่าของงานของเราให้ คนจ่ายเงินคือเจ้าของบริษัทเนี่ยเข้าใจเนี่ยเขาก็
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุน
ค่ะ
และยิ่งถ้าหักภาษีได้ยิ่งยอมรับ มาสะดุดโควิดครับ เขาห้ามใกล้ชิดกัน
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทำงานนโยบายเพราะว่า เห็นแล้วว่าโควิด ความที่เราต่อสู้ไอ้เรื่องไร้เชื้อเรื้อรังเนี่ยมาตลอดเนี่ยเราก็บอกว่าอาหารนะเป็นตัวที่ทำให้คน
ค่ะ
เจ็บป่วยด้วยมะเร็งความดันสูงเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ผมเองก็เลยเป็นตัวอย่างของคนที่ มุ่งสู่ ไม่ใช่ aging society แต่เราเรียกว่า
อืม
longevity society คือ
อืม ค่ะ
อายุยืน
ค่ะ
และไม่เป็นภาระใคร
ค่ะ
ปีนี้ผม
ค่ะ
58 นะครับก็ ยังรักษาหุ่นเหินได้ดี
ค่ะ
ผมยังไม่งอก
<chuckles> ใช่อันนี้แปลกอันนี้แปลก
ยังคงมีความคิดสร้างสรรค์ทำงานสนุกสนานแล้วก็นอนเพียงพอนะครับ
ค่ะ ค่ะวันหนึ่งนอนเท่าไรคะคุณหมอนอนเท่าไร
ผมนอนได้ถึง8ชั่วโมง
โอ้เยี่ยมเลยนะคะ
แล้วมากกว่านั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไอ้นาฬิกาข้อมือแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันวัดได้ถึงสเตรสเลยนะครับว่า
อืม
ในขณะที่ผมกำลังจะต้องเข้ารายการเนี่ยแทนที่ผมจะแบบเคร่งเครียดไปขึ้นสีเหลืองสีแดงนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังคงสีฟ้าทำงานแบบชิลๆแล้วอย่างเงี้ยครับมันถึงจะทำให้ผมสามารถทำงานอยู่
อ๋อค่ะ
ใช้ร่างกายที่พ่อแม่ให้มาใช้ภาษีที่ส่งเราเรียน
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดินให้คุ้มค่าครับ
ค่ะ แบบก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
10 ปีครับ
10ปีแล้ว10ปีเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยค่ะปัญหาและอุปสรรคคืออะไรความไม่เข้าใจหรือการสนับสนุนหรือแรงอะไรที่ทำ ที่เราต้องฟันฝ่าเพราะอะไรก็ตามที่เริ่มใหม่เนี่ยมันยาก ค่ะ
ก็ใช่ฮะแต่ เนื่องด้วยผมเคยทำงานกับองค์กรระดับใหญ่ๆมาเยอะ
ค่ะ
จึงทำให้ก่อนที่ผมจะก่อตั้งเนี่ยผมได้สร้างเครือข่ายคือหมายความว่าลูกค้ารออยู่แล้วแล้วก็งานที่เราทำวันแรกๆเนี่ยก็ทำให้เราได้รับรางวัลทีละล้านบาทเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จากตลาดหลักทรัพย์ในเรื่องเป็น
อ๋อ
วิสาหกิจเพื่อสังคมที่มีผลงานที่โดดเด่นก็คือ
แล้ว ขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนไหมคะหรือเป็น
ง่ายเลยครับ
NGO เป็นถือเป็น NGO
สมัยก่อนเรามี NGO ซึ่งรับเงินสนับสนุน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบริษัท
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ตรงกลางฮะ
อ๋อค่ะ
ผมคือบริษัทที่ลงทุนเอง
ค่ะ
หรืออาจจะมีคนมาร่วมลงทุนกับผมในอนาคต
ค่ะ
แต่ทำประโยชน์เพื่อสังคม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปันผล ดังนั้น ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโมเดลแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ อีกหลายๆครอบครัวที่
อันนี้คือเราต้องไปจดเป็นนิติบุคคล
พอมีพอกินละ
แล้วก็ต้องหักภาษีได้ด้วย
จดเป็นนิติบุคคล ใช่ครับ
อ๋อ
คือต้องจดเป็นนิติบุคคลแล้วก็ทำงานจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ อือฮึค่ะ
แล้วจึงขอ อนุมัติเป็น วิสาหกิจเพื่อสังคมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
ที่ตั้งขึ้นใหม่และเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี
ค่ะ ที่คุณนภาเป็นผู้อำนวยการค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือขึ้นกับอันนั้นด้วย เราได้รับเงินสนับสนุนจากอันนั้น
ต้องบอกว่า เงินสนับสนุนจากตัวนั้นยังไม่มีฮะ
ไม่มีค่ะ
ครับตัวนั้นยังไม่มีเงิน
แล้วเขาจะ support อะไรคะ
เขาดูเรื่อง regulation เรื่อง แล้วก็เรื่องการสนับสนุนหรือโอกาสนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกเรา
ค่ะ
หาโอกาสเอาเองครับ
ค่ะ
นะครับ
ทำงานทั้งหมดกี่คนคะในวิสาหกิจสุขภาพชุมชนใน
จริงๆแล้ว
ทีมเวิร์กกี่คน แล้วก็มีสมาชิกมีอะไรยังไงคะ คนที่อยากจะเดินเข้ามาร่วมเนี่ยเขาต้องทำอะไร
ของ ผมเองเนี่ยเป็น
เป็นผู้ก่อตั้ง เป็นประธาน
ผู้ก่อคือทำทุกเรื่องเลยเพราะตามจากผมไปก็จะเป็น
ค่ะ
ทีมปฏิบัติการ
ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยไม่มีลำดับชั้นนะครับ
ค่ะ
ผมกับลูกน้องเนี่ยใส่เสื้อตัวเดียวกัน
ค่ะ
เลยทำให้ เมื่อคนจดจำผมได้ก็จดจำลูกน้องผมได้แล้วก็ลูก
ทีมทั้งหมดกี่คนคะทีมเวิร์ก
เราเคยมีมากที่สุดถึง70คน
โอ้ แล้วการจ่ายเงินเดือนก็ต้องสูงมาก
เรามีรายรับพอครับ
อ๋อ แล้วเคยมีถึง70คนแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ช่วงนี้เหลืออยู่แค่9คน
จริงหรือเปล่าคะ
ครับ
แล้วหายไปไหนกันหมดนะคะ หรือว่าเขาอุดมการณ์ยังไม่เข้มแข็งพอ
ส่วนหนึ่งกลับบ้านจากโควิดนะครับ
อือฮึ
แล้วก็2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ บอกคือเขาพบว่าถ้าเขามาอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ยคนที่จะมาหาเนี่ยยากแต่ ด้วยวิชาที่เราสอนเนี่ย
เขากระจาย
เขาสามารถไปบริการคนข้างบ้านได้
ค่ะ
พออยู่ได้
อืม แต่อันนั้นเขาก็ไม่ต้องกินเงินเดือนจากเราแล้ว
ไม่ได้กินเงินเดือนจากเราแต่ก็
เท่ากับว่าตอนนี้มีแค่9คนที่เราต้อง support เป็นเงินเดือน
เขา support ผมฮะ <laughs> หมายความว่าเขาเป็นคนทำงานหาเงินฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ผมเองมีหน้าที่บริหารองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาระแก่ผมนะครับ
โอเคค่ะค่ะ ค่ะ
เขาเป็นผู้ให้โอกาสผมได้ทำงาน
ค่ะโอ้โหแต่จาก70คนเหลือ9คนนี่ก็
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
งาน ยังทำหนักเท่าเดิม แต่คนน้อยลง
จะใหญ่กว่านี้อีกครับเพราะว่าพอโควิดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
งานเรื่องสุขภาพเนี่ยกลายเป็นหัวข้อหลักปัจจัยใหญ่ แล้ว พอเราจะหันมาทำเรื่อง บริการบำบัดออฟฟิศซินโดรมในสถานที่ แล้วก็ทำอาหารสุขภาพส่งถึงสถานที่
อืม
เมื่อก่อนองค์กรรัฐการเอาข้าวมานั่งกินที่โต๊ะทำงานถือว่า
น่าอาย
ผิดระเบียบ
ผิดระเบียบ
นะครับ แต่ปัจจุบัน เป็นเรื่องที่ต้องทำ
เพราะว่าออกไปเสี่ยง
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียทั้งค่ารถเสียทั้งอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายลง และถ้าหากว่าทางกพ.เล่นด้วยนะครับ ข้าราชการที่เป็นความดันสูงเบาหวานอะไรพวกนี้เขาก็ไม่สามารถหาอาหารที่เหมาะสม
อืม
ในที่ทำงานเขาได้แต่เราสามารถใช้แรงงานผู้ต้องโทษในเรือนจำเนี่ย
ค่ะค่ะ ส่งอาหาร
ส่งอาหารได้
อันนี้แล้วเราจะคุมเรื่องสุขอนามัยได้ดีไหมคะ
ก็ตั้งแต่ต้นทางก็คือ ไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรปลาไข่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ในระบบที่เป็นระบบอินทรีย์ซึ่งในเขตเมืองเนี่ย
ค่ะ
ด้วยพระราชบัญญัติเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า
ค่ะ
มีคนที่มีที่ดินแล้วไม่อยากเสียภาษีเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถไปขอใช้ที่ดินหรือขอเช่าเขาได้ในราคาถูก
อืมค่ะๆเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียภาษีแพงไงให้เป็นเกษตรใช่ไหมคะอ๋อ
แล้วก็ ใช่เพราะว่าไร่หนึ่งกลางกรุงเทพมันแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็
ใช่ๆแล้วตอนนี้เรามีเช่าอย่างงี้ไว้อยู่กี่แปลงคะ
ทุกคนรอว่าเมื่อหยุดสต็อปโควิดปุ๊บเนี่ยเรื่องนี้ในบริษัทใหญ่ๆเขาจะมาคุยกับเราไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายฮะเพราะหลายบริษัทเนี่ยมีที่ดินเป็นหลายแสนไร่ทั่วประเทศนะครับ
จะให้เราไปปลูก
อยากจะให้เราเข้าไปใช้
แล้วเราจะเอาคนที่ไหนไปทำ
และ
ผู้ต้องขังผู้ต้องขังไม่ใช่มี
อดีต คือ
attitude ที่จะอยากมาทำแบบนี้นะคะ
เนาะ ใช่ครับแต่ว่าต้องบอกว่า
ถ้าเขาออกมาแล้ว
เขาจะอยู่ได้ถ้าหนึ่งงานที่เขาทำเนี่ยมีศักดิ์ศรีมีรายได้ดี
อือฮึ ค่ะค่ะ
มีที่พักแล้วก็แยกออกจากสังคมที่เขาเคยอยู่จนกระทั่งเขามีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมตั้งบ้านกึ่งวิถีเธอเนี่ยเป็นการให้โอกาสว่าให้คุณอยู่ห่างจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณเคยย่ำแย่
ค่ะ
ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าไม่ใช่ว่าวันหนึ่งมีผู้ชายมาบอกว่าอุ้ยอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็หลุดออกไปนะครับ
ค่ะแล้วเขาจะออกมาใช้ชีวิตผู้ต้องขังเราจะมาปลูกผักมาทำเกษตรให้เราได้
มันมีผมเองเนี่ยได้เข้าไปเป็นกรรมาธิการ ร่างพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ฉบับใหม่หลังจากที่ใช้มา76ปีแล้วเราก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักโทษชั้นดีติดมาแล้ว1 ใน 3 เนี่ย
อือฮึๆ
คุณสามารถใส่กำไลข้อเท้าและออกมาฝึกอาชีพข้างนอกได้
อืม อ๋อค่ะ
แล้วถ้าหากฝึกอาชีพได้เนี่ย
คือมาร่วมโครงการเราถ้าเกิดคุณติดผู้ต้องเป็นผู้ต้องโทษมาแล้ว1ใน3เป็นผู้ต้องขังชั้นดี
ค่ะ ดี
อันนั้นส่วนที่เหลือเวลาที่เหลือคุณมาเข้าโครงการกับเรา
ใช่ครับ
เออค่ะ
1มาเข้าโครงการแล้วเนี่ยเราเก็บเงินไว้ให้นะครับเนื่องจากเขาไม่ให้มีเงินเกิน
ค่ะ ค่ะ
3,000
เออนั่นน่ะสิ
ทำงาน เพื่อสังคมเพราะว่า 20% ของผักของเราเนี่ยเอาไปขายราคาส่งราคาต้นทุนให้โรงพยาบาล
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะมันไม่มีเหตุผลว่าโรงพยาบาลให้ยาเคมีบำบัดพร้อมกับยาฆ่าหญ้า
อืม ค่ะก็ใช่แล้วก็วนอยู่อย่างงั้นน่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการทำเพื่อสาธารณประโยชน์ทำ1วันลดโทษ1วัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็จะได้รับแรงหนุนว่าฉันได้ออกมาข้างนอกฉันได้เงินฉันได้ลดโทษ
อา โอ้ถ้ามาอยู่กับโครงการเรา 1วันได้ลดโทษ1วันเลยเหรอคะเพราะฉะนั้นถ้าเขามาร่วมโครงการเรา1ปีโทษเขาสมมุติเหลืออีก3ปีเขาก็จะ
หลุดเลย
หลุดอ๋อดีจัง
และเนี่ยครับแล้วก็เมื่อเขาทำอย่างนี้เขารู้สึกดีเราก็รับเข้ามาเป็นพนักงานต่อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็งานเกษตรกรรมเนี่ยมันก็มีความเป็นอิสระมากกว่างานอื่นแต่เขาจะไม่ได้ทิปแต่ถ้าหากว่าเป็นงานบำบัดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ทิปเยอะ
อะฮะ งานบำบัด Office Syndrome นี่ต้องทำอะไรบ้างคะพวก therapy ทั้งหลายเหรอคะ
เราพัฒนาชุดบริการขึ้นมาใหม่เรียกว่าดัดจสรีระแล้วก็สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยได้
ค่ะ เออ
ให้รางวัลสำหรับกระบวนการนี้เป็นนวัตกรรมทางสังคม
ค่ะ
แล้วก็ทาง
อ๋อ
UN ทางแม้กระทั่ง Professor Yunus เองเนี่ยก็ได้มาเชิญเราเข้าไปเป็น
ค่ะ
founding member ของ Yunus Thailand
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าท่านมองว่าเรื่องนี้สามารถช่วยให้เยาวชนมุสลิม
อืม
ซึ่งใน ยังขาดแคลนโอกาสอีกเยอะเนี่ย
ค่ะ
สามารถเข้าไปช่วยคนในโลกตะวันตกที่เจ็บป่วยด้วยโรคแบบนี้
ค่ะ
ให้ลดการเจ็บป่วยลงได้ซึ่ง
แล้วเราจะต้องใช้แพทย์หรือถ้าต้องมาเรียนเทคนิคอะไรไหมคะ
ใช้เวลาฝึกโดยเฉพาะฝึกร่างกายแล้วก็ฝึกกิริยามารยาทประมาณ2เดือน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ติดตามไปเป็นเหมือน
ค่ะ
intern
ค่ะ
เขาพี่ไปออกหน่วยตามไปดูว่าต้องทำยังไงที่หน้างาน
ค่ะ
แล้วสักวันหนึ่งก็ตัวเองก็ค่อยๆลงครับ
อ๋อค่ะๆ
แล้วก็หลายองค์กรเลยนะครับเขียนในสัญญาจ้างงานเลยว่าต้องเป็นกลุ่มนี้เท่านั้นที่เขาจะ ให้อย่างเช่นกลต.เนี่ยจ้างเราปีละ
อืม
500,000
ค่ะ
ให้ไปสำนักงานควบคุมกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับจ้างปีละ
ค่ะ
500,000 ให้ไปบริการอาทิตย์ละ2วัน
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเป็นคนอื่น ถือว่าผิดสัญญานะเขาจะให้โอกาสกับคนที่เคยก้าวพลาด
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วมีองค์กรอย่างนี้อีกมากครับ
มีผู้ต้องขังที่มาเข้าร่วมโครงการเราสักกี่คนคะทั้งร่วมเกษตร่
ที ผม
ทั้งเรื่อง
เกษตรนี่ยังไม่ได้เริ่มฮะแต่ว่าที่สอนมาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
1,000 คนเนี่ย
Office Syndrome เนี่ยเหรอคะที่มาทำอ๋อ
ใช่ครับคือเราสอนมาทั้งหมด12เรือนจำนะครับแล้วก็
อาแล้ว1,000 คนนี้เขาพ้นโทษไปแล้วกี่คนคะ
หมดแล้ว
หมดไปแล้วก็เราต้อง
แล้วก็เหลือ
train ขึ้นมารุ่นใหม่ขึ้นมา
ก็จะ เดี๋ยวพ้นโควิด
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์ถึงจะให้เข้าไปเทรน
อ๋อค่ะๆ
ครับแต่ว่า คนเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากสิ่งที่เราสอนให้เนี่ยมันเป็นทักษะที่ใช้เพียงมือ
อืมค่ะ
ไม่ต้องมีหม้อก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องมีอะไร
ไม่ใช่ๆๆ
และเขาสามารถ จากบ้านสู่บ้านจากบ้านสู่บ้านแล้วก็สร้างระบบสมาชิกที่ติดกับพวกนี้
ค่ะ อันนี้เนี่ย ใช่หมอนวดไหมคะถ้าพูดแบบนั้นแล้วถ้าเกิด
มันลึกกว่านั้น
นักกายภาพ
มันลึกกว่านั้นครับเพราะว่า
บางคนเรียกนักกายภาพ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่
นักกายภาพจะสนใจเฉพาะจุดนะครับแต่ของเราเนี่ยสนใจเรื่องความเครียดตกค้างที่อยู่ในตัว
นวดแผนไทย อ๋อค่ะๆๆ
นะครับ มัน บางครั้งเราไปถ้าใช้คำว่าหมอนวดเนี่ยบางทีไปนวดแล้ว ไม่หายเครียดด้วยซ้ำแต่อันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
รับบริการเสร็จแล้วเนี่ยคืนนั้นเนี่ยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้แล้วก็หลับดีต่อไปเป็นอาทิตย์เลย
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่คุณหมอเจอมาช่วง10ปีที่ทำงานวิสาหกิจสุขภาพชุมชนคืออะไรคะ
ก็อย่างที่ท่านเรียนว่าคนเหล่านี้บางทีก็ไม่มีใจนะครับ
อาใช่ค่ะ
ซึ่งตอนอยู่ข้างในก็ดูโอ้ยเต็มอก
อยากดี๊ด๊าอยากออกมาแต่พอออกมาแล้วก็ไม่ได้ทำ
ใช่อย่าง ก็ไม่ได้ดังไหนแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราถือว่าเราได้ให้โอกาสเขาละแล้วก็มีหลายครั้งที่ไปไม่รอด
ค่ะ อืม บางคนไม่ได้สานต่อสิ่งที่เราเทรน
ใช่ไปไม่รอดเขาก็เดินกลับมาหาเราว่าคุณหมอคะช่วยหน่อยค่ะ
แล้วรับไหมคะ
เรา รับครับ
อืม
ในเมื่อเราเคยให้โอกาสเขาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขายังไม่ได้ขับเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะ
แล้วมีไหมคะว่าเขาไปหยิบฉวยข้าวของของคนที่เขาไปดูแล
ยังไม่เคยมีเลยฮะเพราะว่า
โอ้ค่อยยังชั่วอันนั้น
เราเองเนี่ยจัดกระบวนการป้องปรามไว้ตั้งแต่ต้นว่าเวลาไปในองค์กรก็จะเป็นไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ
อืมใช่ค่ะ อันนี้บางคนที่เขาเข้าไปดูแลเนี่ยมันต้องมีข้าวของส่วนตัวใช่ไหมเช่นแหวนนาฬิกา
เขา เขาเราจะมีถาดมีกล่องให้ใส่เรียบร้อยระวางไว้ที่หัว
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ไว้ที่ล็อกเกอร์เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการที่หน้างานทำให้โอกาสที่เด็กเหล่านี้จะไปทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องน้อยไปครับ
อันนี้ไม่มีมีแต่ว่าคือไปแล้วไม่ทำต่อเนื่อง
ใช่ครับ
ออกไปกลางคันก็มีออกไปกลางคันก็มี
ครับ งั้นในวันนี้เรากำลังพูดถึง วิสาหกิจเพื่อสังคม
ค่ะ
ช่วยชุมชนคนเปราะบางที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากกลุ่มผู้ต้องโทษหญิงแล้วเนี่ยผม
อืม
ได้ทดลองกับเด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ค่ะ
เด็ก ชนเผ่านะครับ
ค่ะ
มุสลิมนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยพบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีหมดเลยแต่ความต่อเนื่องแล้วก็ ความเข้าใจใน วิถีชีวิตของพวกเขา โดยเฉพาะ เด็กส่วนใหญ่มักจะเลือกพอจบม.6 เนี่ยไม่ค่อยคิดแบบฝรั่งว่าทำงานหาเงินก่อน
อืม
เพราะตอนนี้จบปริญญาตรีก็ตกงาน
ใช่ค่ะ
เราไปคุยกับลูกลูกเข้าใจ แต่แม่อาย
อืม
อันนี้ครับที่ผมคิดว่าถ้าต้องการเปลี่ยนสังคมไทยต้องบอกว่า
ค่ะ
จงภูมิใจที่ลูกมีงานทำ อย่าไป
ต้องเปลี่ยนแนวคิด
ใช่ครับ
ค่ะวัฒนธรรมครอบครัวแนวคิดของการใช้ชีวิตในสังคมค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะที่ได้คุยกับคุณหมอนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวิสาหกิจสุขภาพชุมชนคงจะได้เห็นภาพแล้วนะว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆขณะคุณหมอบอกว่าก่อตั้งมา10ปีแล้วบางทีเราก็ยังไม่ค่อยได้รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะมีการที่นำเรื่องสุขภาพมาเป็นตัวตั้งมาเป็นโจทย์นะคะในการใช้ชีวิตของคนเพื่อให้ชีวิตของคนนั้นได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็อายุยืนนะคะจากการที่จะต้องล้มตายด้วยมะเร็งด้วยโรคหัวใจนะคะด้วย โรคเส้นสมองแตกอะไรต่างๆนะคะซึ่งก็เป็นโรคที่ใกล้ตัวแล้ววนเวียนเจอกันแต่แบบนี้ แต่ การที่คุณหมอนะคะทุ่มเทแล้วก็เสียสละ ลาออกจากงานทั้งหลายมาทำงานตรงนี้ถือว่าเป็นงานจิตอาสาเต็มๆเลยนะคะโดยเฉพาะการที่ไปนำผู้ต้องขังหญิงออกมานะคะมาเหมือนฝึกอาชีพเหมือนให้โอกาสเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวและเป็นเรื่องที่ต้องวัดใจกันพอสมควร3 นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งในประเทศต่างประเทศและแฟน YouTube เยอะมากเลยเชิญเลยค่ะ
ครับผมคงฝากว่าอย่าหมดความหวัง โควิดอาจจะทำให้ทุกคนสูญเสียไป แต่เมื่อไหร่ที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านต้องคิดว่าท่านจะมีชีวิตอีก20 ปี โดยไม่เป็นภาระแก่คนอื่นอย่างไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ร่างกายคือต้นทุน
ค่ะ
แล้วประเทศไทย ยังไงในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็บอกแล้วครับว่าเราเป็นประเทศเกษตร
ค่ะ
และก็เมื่อไปดูแผนที่ความร้อนโลกเนี่ย ในอีก 20 ปีข้างหน้าเราจะเป็น area ทองคำ
อืม
ที่ปลูกอะไรก็ขึ้นและไม่มีไต้ฝุ่นไม่มี
ค่ะ
earthquake ไม่มีแผ่นดินไหว
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ตั้งแต่ชุมพรจนถึงสุราษฎร์เนี่ย
ค่ะ
จะส่งออกทางนี้ก็ไปจีนไปญี่ปุ่นไปไต้หวัน
ค่ะ ค่ะ
ส่งออกทางนี้ก็ไปอินเดียไปตะวันออกกลางแค่นี้ก็1
ค่ะ
ใน 3ของประชากรโลกละ
ค่ะ
แล้วไม่มีผักที่ไหนจะปลูกแล้วเขาเชื่อใจเท่ากับผักของไทยแล้วสมุนไพรก็เหมือนกันนะครับสมุนไพรเนี่ยเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าช่วงโควิดระบาดในเรือนจำเนี่ย
อืม
ฟ้าทะลายโจรตัวเดียวยังอยู่
อืมค่ะไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยเหรอคะ
น้อยมากครับ
แจกฟ้าทะลายโจร
คือเรียงแถวแล้วก็หยอดใส่ปากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
เราก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยคุมได้เพราะฉะนั้นผม
ค่ะ
ภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ค่ะ
แล้วก็จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ
ในการที่จะทำให้แผ่นดินของพ่อเนี่ย
ค่ะ
เป็นประโยชน์กับคนไทย ให้มากที่สุดครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือหนึ่งในคนที่ศรัทธา ในสถาบันศรัทธาในความมีจิตอาสาศรัทธาในการช่วยเหลือสังคมนะคะคนที่คิดที่จะอยู่เพื่อคนอื่นมีไม่มากค่ะส่วนใหญ่อยู่เพื่อตัวเองอยู่เพื่อครอบครัวแต่คุณหมอนี่เป็นอีกหนึ่ง ท่านนะคะซึ่งเสียสละแล้วก็คิดที่จะพัฒนาประชากรโลกประชากรไทยรวมทั้งการที่จะให้มีชีวิตยืนยาวอย่างมีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วยหรือให้ป่วยน้อยที่สุดหรือให้รักษาสุขภาพให้มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวนะคะแล้วก็ ให้โอกาสกับผู้ที่กระทำผิดได้กลับตัวกลับใจแล้วก็มีที่ยืนในสังคมคนแบบนี้นะคะอุดมการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่หายากในยุคเศรษฐกิจยุคที่บ้านเมือง มีความเปลี่ยนแปลงในเจเนอเรชันใหม่ ความคิดแบบนี้ ค่อยๆสูญหายจางหายไปค่ะ วันนี้เราได้เจอฮีโร่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการทำเพื่อสังคมอีกท่านหนึ่งแล้วค่ะ ขอชื่นชม ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็หวังว่าทุกโครงการทุกงานที่คุณหมอจะทำจากนี้ไป คงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสมดังความตั้งใจของคุณหมอนะคะ
ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ รายการของเราอย่างที่เรียนแล้วแต่ต้นนะคะ จะนำเสนอแต่เรื่องดีๆ โอ้ยในเมืองไทยมีคนปิดทองหลังพระเยอะ แล้วก็คนที่ทำอะไรดีๆ มีมากกว่าคนทำไม่ดีค่ะ ขอย้ำมีมากจริงๆ แต่สื่อที่ออกกันทุกวันเราดูข่าวทุกช่องซ้ำไปซ้ำมา เขาจะนำเสนอแต่เรื่องไม่ดีคนไม่ดี ตอกย้ำจนทำให้คนบอกโอ้ยโลกไม่น่าอยู่ประเทศไทยไม่น่าอยู่สังคมไม่น่าอยู่ จริงๆแล้วมีเพียงส่วนน้อยค่ะ แต่สื่อขยายแล้วก็ตอกย้ำเลยทำให้ เป็นแบบอย่าง หรือทำให้คนเริ่มไขว้เขวว่าคนมีแต่คนไม่ดีมีแต่คนแย่ๆ ยังยืนยันค่ะ ถ้าหากเป็นแฟนรายการนี้จะเห็นว่า คนดีโครงการดีมีอีกเยอะค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ ที่ได้เป็นแฟนรายการเราแล้วก็ดูเรามาตลอด วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ